Helen Sohn is 23
นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่าจีนจะกลายเป็นตลาดการทำศัลยกรรมที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ
removal treatment
3 ของโลกภายในปี 2019 ด้วยมูลค่าตลาดอยู่ที่ 8 แสนล้านหยวน หรือประมาณ 4.3 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นจากเดิมเท่าตัว เพราะประชาชนนั้นมีฐานะดีขึ้น นอกจากนี้ยังถูกกดดันจากกระแสสังคมที่มาจากสื่อออนไลน์ และอิทธิพลของวัฒนธรรมเคป๊อปจากเกาหลี สมาคมศัลยกรรมตกแต่งและความงามของจีนระบุว่าในปี 2014 อุตสาหกรรมศัลยกรรมตกแต่งในจีนมีมูลค่า 4 แสนล้านหยวน หรือประมาณ 2.1 ล้านล้านบาท โดยมีหญิงสาวกว่า 7 ล้านคนนิยมเสริมความงามด้วยฝีมือแพทย์ ด้านธนาคาร HSBC ระบุว่านี่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หญิงสาววัยรุ่นจะไปทำตาสองชั้น หรือทำหน้าเรียวแบบ V-shape แต่ปัจจุบันหญิงในวัย 30 และ 40 ปีก็อยากดูดีด้วยเช่นกันส่วนสิ่งที่ขับเคลื่อนความต้องการสวยงามของหญิงสาวชาวจีนนั้น มาจากพลังของช่องทางสื่อสารในโซเชียลมีเดียอย่างแอปพลิเคชัน WeChat รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่เกี่ยวกับความงามและศัลยกรรมโดยตรงที่มีผู้ใช้บริการหลายล้านคน ไม่เพียงเท่านั้นอิทธิพลของวัฒนธรรมเกาหลีและกระแสความนิยมในศิลปินเกาหลี ยังส่งผลต่อความต้องการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของหญิงสาววัยรุ่นชาวจีนอย่างชัดเจน ในปี 2014 ชาวจีนราว 60,000 คน เลือกไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี ซึ่งเป็นประเทศผู้นำด้านศัลยกรรมความงามโลก นับว่าเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 45% ซึ่งการศัลยกรรมถือเป็นเรื่องธรรมดาและสามารถทำได้ง่ายรวดเร็วแม้ในช่วงพักกลางวัน หนึ่งในสิ่งที่คนนิยมทำกันมากที่สุด
嗯，这个就是家里，
คือการเสริมความงามที่ทำได้รวดเร็วและไม่ต้องใช้ยาสลบ
做的是隆鼻和下颌。
เช่นการฉีดกรดไฮยาลูรอนิกในรูปแบบฟิลเลอร์ ที่ทั้งปลอดภัยและสะดวก ช่วยให้หน้าได้รูป ลดเลือนริ้วรอยและดูชุ่มชื่นกระชับ ทางธนาคาร HSBC คาดการณ์ว่ายอดการใช้บริการนี้จะเพิ่มขึ้น 20% ต่อไปในอีก 3 ปีข้างหน้า HSBC ยังทำนายอีกว่า ผู้ผลิตในอุตสาหกรรมกรดไฮยาลูรอนิกยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน อย่าง Bloomage Biotechnology ที่อยู่ในเกาะฮ่องกง จะสามารถทำกำไรต่อเนื่องประจำปีเพิ่มขึ้น 23% จากปี 2015 ถึงปี 2017 จากความนิยมการฉีดฟิลเลอร์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของผู้บริโภค ในขณะที่คู่แข่งอย่าง Hao Hai Biological Technology จากนครเซี่ยงไฮ้จะทำกำไรต่อเนื่องประจำปีเพิ่มขึ้น 28% ในช่วงเวลาเดียวกัน
More prosperous
พินทุออนอุทัยวัน ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน
now that women's
พักกันอีกครู่เดียวนะคะ